ทำบุญแบบไหนนะคะ ให้ชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะคะ ถ้าใครเรียนพระพุทธศาสนามานะคะ เราจะรู้จักคำว่าบุญกิริยาวัตถุ10นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายๆข้อเลยไม่ว่าจะเป็นการให้ความเห็นที่ถูกต้องนะคะ การรักษาศีล การฟังธรรม การสวดมนต์ การให้ทาน พวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นการทำบุญทั้งหมดนะคะ สิ่งที่ปายอยากแนะนำในวันนี้นะคะ เพื่อทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นง่าย ๆ แล้วก็ไม่เสียเงินสักบาทนะคะ ก็คือการสวดมนต์ค่ะ การสวดมนต์คือการทำบุญ คือการปฏิบัติทุกอย่างเนี่ยรวมกันหมดเลยอยู่ที่การสวดมนต์นะคะ บทสวดมนต์นะคะที่ปายอยากให้สวดนะคะ บทแรกนะคะก็คือบทยอดพระกันไตรปิฎกบทนี้นะคะจะเป็นการอาราธนาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เพื่อมาปรับให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยที่เขาอยู่ข้างหลังเราอยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยเขาได้รับบุญมากขึ้น เขาก็จะส่งเสริมให้ชีวิตเราดีขึ้นแล้วง่ายขึ้นด้วย บทที่2นะคะก็คือบทชินบัญชร เป็นบทที่ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือพระอรหันต์ทั้งหมดเนี่ยเข้ามาอยู่ที่ตัวเรา แต่ว่าก่อนที่จะมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเราควรจะมีบทอื่นๆ เพื่อเสริมในเรื่องของความเมตตาเอ็นดู อย่างเช่นบทกรณียเมตตาสูตรด้วยนะคะ หรือใครรู้สึกว่ามันไม่มีเวลาทำนะคะ สามารถเปิดฟังก็ได้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่จะทำให้คุณสามารถกระจายบุญได้ดีที่สุด สมมุติว่าตอนเช้านะคะ มีเงินอยู่ 20 บาท ซื้อข้าวได้ 1 ถุงใส่บาตรพระและข้าว1ทีนี้เราจะกรวดน้ำเนี่ยจะกรวดให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเนี่ยมันไม่สามารถจะทำได้ถูกต้องไหมคะ คุณก็สวดยอดพระกันไตรปิฎกเพิ่มอีก1อย่างนะคะ2อย่างเนี้ยรวมกันยอดพระกันไตรปิฎกเนี่ยเทียบเท่ากับสังฆทานประมาณ10 ถัง ทีนี้มาปุ๊บนะคะ เราก็กรวดน้ำเลยค่ะ ภายใน 24 ชั่วโมงที่คุณได้ทำทาน เอาอาหารให้น้องหมาน้องแมวช่วยคน สามารถเอามารวมเป็นบุญแล้วกรวดน้ำได้นะคะ การกรวดน้ำคือสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ถ้าคุณไม่กรวดน้ำนะคะ บุญที่คุณทำทั้งหลายเนี่ยมันไม่สามารถไปในจุดที่มันถูกต้องได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากดวงดีนะคะ ดวงดีมากๆเนี่ยต้องสวดมนต์และกรวดน้ำให้ถูกวิธี